มา คลิปนี้ก็ยังไม่จบนะครับ <laughs> แต่คันนี้มันคุยราคากันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเครื่องก็ดีอยู่น้ำก็ไม่ดันนะครับ รถคันนี้ทะเบียนไม่ขาด ผมก็เดี๋ยวให้หัวหน้าซอนออกมาผม กังวลเรื่องรถตัวรถโตโยต้านะครับคลิปก่อนนะ นะฮะ ก็เลย น้องเพชรเลย นะฮะก็เลย คิดหนักอยู่คันนั้นเพราะว่าราคามันนึกว่าจะได้กันนะฮะราคาเขาลงนิดเดียว นะว่าโอ้โหรถตัวถังเริ่มเทิมเลยแต่ ออกนอกเลยเดี๋ยวเอารถตู้ออกมา ยาวเลยเดี๋ยวเอารถตู้ออก ครับเบิ้ง เอารถตู้ออกมาเลย ตรงตรงตรง
ตรงไปก่อนครับตรงไปก่อน จะเฝ้าหักตรงไปก่อน ตรงไปก่อนครับ
หาไปเลยไปเลย ผมอะไรเบาวะพี่ ผมอะไรเบาอยู่แล้ว
ยาวมายาวมา อีกอีกอีก อีกครับโอเค ชิดซ้ายมาทางนี้เลย
เพิ่งเรื่องภาษีเอากระจกออกให้ดิ
ชิดซ้ายมาหน่อย เอ๊มายาวมา อีกอีกอีก
เอาเดี๋ยวให้เอารถตู้ไปลองครับ รถคันนี้ไม่ต้องลองหรอกคันนี้ แต่ลมมันจากรั่วตรงแป้นเหยียบนิดนึงครับ ตรงไรเบาวะพี่ ฮะ เบาๆอ่ะ หนักอย่างนึงล้มหัวนะมันบ่ ลงหลายบ่
ลงฮอดหก
ฮะ
ฮอดหก
มันต้องเพราะว่ามันมันขึ้นสูงว่าล้มอ่ะ ฮะเนี่ยไหนลม อันนี้แป้นมันขึ้นสูงวะเนี่ย โอ้หัวสำนี้ได้ได้อยู่แล้ว
ได้หรอก ออกนาเด้อ
กอง
มึงออกนา
ออกหน้ายัง
ออกนาย่ำเกี่ยวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์รถตู้ก่อนรถตู้ยังไม่จบอยู่
แกไปดูครับ
ฮะ
นี่ครับ
สอง เดี๋ยวจะเคลียร์รถตู้ปิดประตูให้รถมา มาเดี๋ยวมาดูรถตู้ครับ เอามันถอยเป็นวะนั่น มัน เป็นอย่างรู้ตึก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 จ้ะ
เดินหาตั้งรับไหมก็ได้
ติดเบรกมือป่ะ
วัดไปดูดิติดเบรกมือเบรกอะไรหรือเปล่า ก็ปล่อยขาดแห้ง
หื
ปล่อยขาดแห้งบ่
น่ะเห็นป่ะเพราะเวลาผมเบรกก็กึกกึกเป็นเมืองคือแสลกมัน รวมเลยไหมเฟืองท้ายไหม
มามามา ขึ้นขึ้นนะครับกระจก
คันเนี่ยแหละสมบูรณ์กว่าหมู่
ครับ โอ้กระจกครับ
ว่า บางเรื่องเอากระจก
มาตั้งเดินนะตั้งรับไป
รถ คันเป็นล้านมันพังเด้
อ่าเนี่ย เอาตรงไปก่อนตรงไปก่อน
ระวังแกกระจกระวังแกกระจก ตรงตรงตรง
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน
อันนี้ตกหกแสน ทั้งทำสีทำอะไรซื้อมาสี่สิบ
ตรงตรง
แต่ทำสีออกมาก็สวยดีครับ
เอาหาเดินไปเลยโอเคหันเลยไปหัน ไปหันไปหันเอาไป
อืมง่ายปะ
เอาไป เอาไป เย้
ขวาหน่อยขวาหน่อย
ไปคุณยัง เย้
เอาไปตรง
เอาตัวไปเรื่อยมาเนี่ย คิดทั้งตัวเนี่ยคิดยังคุณยัง
แต่เครื่องดีอยู่ดิ
โอ้ยเครื่องดี
อืม
เครื่องมันนิ่มเนี่ยผมว่าผมจะไว้นี่เนี่ย
เพราะว่าแต่มันสิเบิ่งเรื่องอ่า ความร้อนแหละเดี๋ยวนี้ผมอยากบ่มั่นใจเรื่องความร้อน
ไม่ได้กัดชนเลยขอบอก อ่าแล้ว
เอาครับวนคุณปนะนะวนแล้วกลับมาหาหน้าดิ
อ้าวพ่อ
ขับเลย ครับความร้อนมันขึ้นบ่
ไกล
ขึ้นกลางคือเก่ามันบ่ ไปขับวนกันนะนายขับวนแล้วขับมาหาหน้า หน้าเฟืองท้ายหรือว่ากากบาทตัวนี้
ครับ
อาชีกากบาลมากกว่า
อ่า ตักตักตัก
รถดินรถหินนะเพิ่นมาอยู่เนี่ย
เอามาทางว่างครับมา
เออ
เอามาเอามาเย้ แป๊บนึงแป๊บนึง มามาเลยหลานมาเลย มาเลยครับมาเลย
เสียงเกือกเกือกเกือก
เอาแกคือบ่วนแกจะไปแทน
จังหวะ
สงสัยแกบ่รู้มั้ง
นั่นเสียงเกือกเกือก
ลงกันนั่น มาพี่มาพี่ เฮ้ยถอยไปแทน ถอยขี่วนแค่นี้ รถขี่บางแค่นี้ถ้ารถใส่อยู่ตลอดครับรถใส่ครับตลอด เสียงมันนิ่มดีขั้นเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปท้ายคลิปเดียวกัน เข้ามาไหน มันเป็นอย่างเสียงกึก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 
ออกกลางรถ
ตัวนั้นก็เป็นตัวกระจกน้อยคือกันบ่ครับ
งาน
คือกันเบิดเลยบ่รถ
รถนาสิรุ่นเดียวกันเบิด
ห้า แอล เบิดเลย
งาน หายาว สนใจมาลงเอาได้เลย
สรุปครับคันนี้ นะฮะก็เรียบร้อยครับ สองคันเลยนะครับเรียบร้อยนะฮะ นี่ commuter ครับ เครื่องยนต์ ห้า แอล รถปี สี่หก เครื่อง ห้า แอล มีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะตัวนี้ ประกันภัยทุกอย่างนะครับทั้งสีทั้งอะไรโอ้ถูเลยบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ ถูกระจกพออะไรบ้างเอาไปล้างกับเพื่อนก็ได้มันไกลอยู่ดิ นะแต่คันนั้นนะตกลงกันแล้วนะฮะตรงนั้นนะรถบัสนะครับก็จบนะครับ เดี๋ยวจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอแต่ชุดโอนนะครับภาษีไม่ขาดนะครับนี่เอามาติดใหม่ๆเลย วุ้นวุ้น ไหนล่ะหกเจ็ดเรานี่หกเจ็ดกุมภาหกเจ็ดครับหายาก รถที่ภาษีขาดเดือนกุมภามีนาเนี่ย นะฮะ โอ้โห ล้างเบิดเลยนะล้างกระจกหันเบิดเลยก็ได้ตัวล้างเออลอดนะไป กระจกมองข้างไม่มีนะครับต้องมองตัวส่องแมวแทน เออ รถตัวเองไม่เคยล้างนะครับ ล้างแต่รถลูกค้าเอาให้ลูกค้านะครับหา วิ่งนะฮะ เอกสารชุดโอนครบนะครับหมายเลขคงหมายเลขเครื่องตรง โอเคเลยนะฮะเดี๋ยวหัวหน้าสองก็นั่งสแปร์รอแล้วนะครับเนี่ย รอชุดชุดโอนหลงทางเดี๋ยวหลงทางออกไม่ได้ อันนั้นนะครับ นี่รถโรงเรียนครับ รถตู้ก็ถามหากันเยอะอยู่นะฮะ คันเดียวคันเดียว มานะฮะ โอ้ เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับอันนี้ โอ้ใครหาอยู่นะฮะรถบัส แล้วก็รถตู้นะครับนี่มีกันชนหน้าท้ายให้ด้วยครับเสียงเครื่องนี้เงียบอยู่ นะฮะ หัวหน้าสอนก็น้ำมันหมดหลายลิตรแล้วล่ะนะ สาดกับลูกชายอยู่ข้างบน <laughs> ยังไม่ลงมาเลย มาเดี๋ยวทำเอกสารนะครับเดี๋ยวค่อยปิดคลิปกันโอ้โห สั่นทั่วๆอยู่ย่านมาได้ครับแห้ง นะ ยังเหยียบขากเด้อมันฮอดเงื่อนเด้อ รถ ทะเบียนไม่ขาดสักคันนะครับรถโรงเรียน เนี่ยเครื่องคันนี้ก็คันใหญ่ๆแต่ยางเล็กๆ <laughs> ดู มานะฮะไป เดี๋ยวมา อะไรล่ะ ทำสัญญาก่อนนี่ไฟท้ายไฟเลี้ยวออกหมด มันติดเบรกมือบ่ เอออ่ะอ่ะเอกสารเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวนี้นะฮะใครหาอยู่น้องเพชรเอ๋น้องเพชรน้องเพชรไปแล้ววะ มาขึ้นกับป่าแล้ว เรียบร้อยครับทั้งสองคัน มาลูกลงมา ลงมาขึ้นรถกับป๋า ป๋าไม่มีเพื่อน เดี๋ยวเพิ่นจะพาน้ำหนา เดี๋ยวเพิ่นจะพาน้ำหนา มาลูกไหมวันนี้มาตรงนี้ โอ้ย อะไรเนี่ยหิวข้าวไหมโอ้ย ไปไป มา เดี๋ยวส่ง มาได้ ฮะเรียบร้อยครับไป ไปแล้วครับ นอนรถตู้ อยากนั่งเหรอ อยากนั่งรถบัสเหรอ เออไปนั่งอะไรร้อนนั่งเย็นแอร์เย็น มามามาเร็วเร็วเร็ว อยากได้แห้ง ไป โน่นหัวหน้าสอนไปแล้วบนมันจะไปต่ำท้ายไปเนี่ยนะมันวิทย์บ่นั่น โอ้
นะ
ฮะ
หนูคิดว่าเอารถบัสอันเดียว
อ๋อสองคันเลยเลย เนี่ยพี่โฟครับ ได้ปะ ขึ้นรถเรา ไปครับผมนะใครหารถบัสรถตู้ <laughs> คันนี้จบ เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายใคร ฮะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย มันจะกัดเด็กนะนี่ ไปอายุปะไม่ต้องกลัวมัน ไปไป มัน เป็นอะไรกับหมาเนี่ยน้องเพชรเนี่ยเฮ้ย <laughs> เอาลูก ไปกลับแล้วครับผม ครับ อย่างรั่วด้วยเนี่ย โอ้ยางรั่วครับ รั่วประจำเลย
เหยียบอะไรหรือเปล่า
แค่มันโรงงานอยู่โน่นมีแต่ตะปูเกลียวกับไอ้นั่นแหละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเติมปั๊มก็ได้ครับ ครับผม ร้อนมากเลย มาครับผมฝากไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับผมใครหารถบัสอยู่ นะฮะก็ลองมาดูครับนะฮะก็จบไปนะฮะสองคันนี้ ไม่รู้ว่าจะขับถึงไหม <laughs> หนองคายครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม อะไร